สวัสดีครับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนบอลแมนยูและผู้จัดศึกแดงเดือดที่ประเทศไทยเหงื่อตกและหัวหมุนไปตามๆกัน หลังจากที่คริสเตียโน่ โรนัลโด้นักเตะซุปเปอร์สตาร์จากทัพปีศาจแดงแมนยูเริ่มที่จะส่งสัญญาณไม่ดีโดยการไม่มาซ้อมกับทีมถึง 4 วันติดต่อกันแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมากสำหรับนักเตะที่มุ่งมั่นและให้ความสำคัญในการฝึกซ้อมอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด้เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีโรนัลโด้นั้นถึงแม้ต่อให้เขาขาขาดไปข้างหนึ่งแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็จะต้องโผล่มาปรากฏตัวที่สนามซ้อมอยู่เสมอ และการที่เขาไม่มาซ้อมถึง 4 วันติดต่อกันนั่นอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การไม่มาเตะศึกแดงเดือดที่ประเทศไทย แต่มันอาจถึงขั้นการคิดย้ายออกจากสโมสรเลยก็เป็นได้ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเราลองมาไล่เรียงกันดูตามไทม์ไลน์ว่ามหากาพย์ของโรนัลโดกับการย้ายออกจากแมนยูในครั้งนี้นั้น มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง และจะส่งผลกับศึกแดงเดือดที่ประเทศไทยหรือไม่ โดยเรื่องมันเริ่มต้นจากกลางดึกของคืนวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อเวลาประมาณตี 1ตามเวลาประเทศไทยสื่อกีฬาชื่อดังแทบจะทุกสำนักในโลกต่างรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดนักเตะซุปเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งกับสโมสรว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้ ซึ่งนักข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมายืนยันเพิ่มเติมอีกว่ามันคือเรื่องจริงที่โรนัลโดขอย้ายออกจากแมนยูเหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะการที่แมนยูปล่อยนักเตะออกจากทีมไปหลายราย แต่ยังไม่สามารถเสริมทัพนักเตะที่จะเข้ามาเพื่อยกระดับทีมได้เลยสักคน ซึ่งโรนัลโดนั้นต้องการเห็นแมนยูที่มี passion และทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้มันแพร่สะพัดออกไปทั่วโลก ผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างมากนอกจากแฟนบอลแมนยูและสโมสรแมนยูแล้ว ก็คงจะเป็นผู้จัดศึกแดงเดือดที่ประเทศไทย ที่จะระเบิดศึกขึ้นในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ อย่างคุณวินิตเลิศรัตนชัยบิ๊กบอสของเฟสแอร์เฟสติวัลที่ต้องออกมาแถลงการโดยด่วนในวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมว่า ถึงในตอนนี้ทางสโมสรแมนยูยืนยันล่าสุดมาว่า ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง นักเตะทุกคนที่แจ้งชื่อมาก่อนหน้านี้รวมถึงโรนัลโดจะบินมาที่เมืองไทย ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้แน่นอน โดยเฉพาะโรนัลโดเขาจะมาพร้อมกับผู้จัดการและเอเย่นต์ส่วนตัวของเขา ซึ่งเราได้เตรียมการต้อนรับอย่างเต็มที่เพราะเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของโลกที่ต้องมีรายละเอียดในการดูแลที่เยอะพอสมควรซึ่งในวันเดียวกันกับการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กบอสผู้จัดศึกแดงเดือดที่ประเทศไทยนั่นเองคริสเตียโน่ โรนัลโดไม่เข้าร่วมรายงานตัวและร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันแรก โดยให้เหตุผลในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว วันต่อมาในวันที่ 5 กรกฎาคม คริสเตียโน่ โรนัลโดยังคงไม่เข้ามารายงานตัวกับแมนยูและไม่ยอมเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน ก่อนที่สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษอย่างสกายสปอร์ตได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถยืนยันถึงสถานการณ์ที่แน่นอนของคริสเตียโน่ โรนัลโดได้ และไม่รู้ว่าเจ้าของฉายา CR7 จะเดินทางไปเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นกับทัพปีศาจแดงที่ประเทศไทยด้วยหรือไม่ แม้ว่าทางคุณวินิตบิ๊กบอสของเฟสแอร์ผู้จัดศึกแดงเดือดที่ประเทศไทย จะออกมาพูดว่าเขาได้คุยกับทางแมนยูอยู่ตลอด และทางแมนยูยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ขายคริสเตียโน่ โรนัลโดออกจากทีมอย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าอะไรที่แน่นอนมันก็อาจจะไม่แน่นอนก็เป็นไปได้พอในวันพุธที่ 6 กรกฎาคม คริสเตียโน่ โรนัลโดยังคงไม่มารายงานตัวและร่วมฝึกซ้อมกับทีมเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน ซึ่งมันทำให้ทุกคนหวนกลับไปนึกถึงในวันที่เขาย้ายออกจากยูเวนตุสเพราะก่อนที่เขาจะย้ายออกจากทีมมันก็มีสถานการณ์ที่เขาไม่ยอมมารายงานตัวและไม่ไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมเช่นกันก่อนที่ในท้ายที่สุดเขาจะย้ายออกจากทีมและบินมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้แมนยูนั้นไม่สามารถยืนยันหรือกำหนดอนาคตที่แน่นอนของคริสเตียโน่ โรนัลโด้กับทีมได้แบบ 100% และก็คงไม่ต้องพูดถึงการบินมาประเทศไทยเพื่อลงเตะศึกแดงเดือดเลยเพราะในตอนนี้แมนยูภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากจะลงซ้อมกันถึงวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมและจะทำการบินมาที่ประเทศไทยทันทีเพื่อลงสนามพบกับลิเวอร์พูลในวันที่ 12 กรกฎาคม ซึ่งถึงณวินาทีนี้ทุกคนนั้นก็ยังไม่มีใครเห็นแม้แต่เงาของคริสเตียโน่ โรนัลโด้มาปรากฏตัวหรือเข้ารายงานตัวที่แมนยูเลยด้วยซ้ำซึ่งในท้ายที่สุดนี้ไม่มีใครที่จะสามารถให้คำตอบที่แน่ชัด 100% กับเรื่องทั้งหมดนี้ได้เพราะทางสโมสรและผู้จัดก็ยังคงยืนยันถึงการมาที่ประเทศไทยของคริสเตียโน่ โรนัลโด้แต่ส่วนภาพที่ออกมาจากการไม่มาร่วมซ้อมและรายงานตัวกับสโมสรถึง 4 วันติดต่อกันนั้นมันก็ทำให้แฟนบอลที่รอดูคริสเตียโน่ โรนัลโด้ตัวเป็นๆเริ่มที่จะกังวลใจไม่น้อยเหมือนกันแต่ทุกคนก็คงจะทำได้เพียงแค่ภาวนาเท่านั้นสวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคิดว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้จะอยู่กับแมนยูต่อไปหรือไม่และเขาจะมาเตะศึกแดงเดือดที่ประเทศไทยหรือเปล่ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ